มาออกหน้ากล้อง การมาสร้างตัวตน สร้างคนเดียวได้ไหมเนี่ยอยู่โดดคนเดียวได้ไหมเนี่ยนะเออเนาะ ไม่ได้นะต้องมีอย่างน้อยก็มีโค้ชครูบาอาจารย์จริงไหมชาติเนาะเอออย่างตัวผมเองก็มีมีโค้ชครูบาอาจารย์นะ ก็มีโค้ชไอซ์นะท่านก็ได้เป็นเป็นโค้ชครูบาอาจารย์ก็เป็นทีมนะ เนี่ยสำคัญ อย่างน้อยก็ต้องมีสองขึ้นนะเออต้องมีสองถึงมีทีมการที่จะมาทำธุรกิจออนไลน์ประตูบานแรกก็คือการมาสร้างตัวตน Personal Brand สำคัญมากเลย นะฮะเออเพราะว่านะฮะ อัลกอริทึม TikTok เขาตั้งมาให้เราเป็นอย่างนี้เออ จะต่างกับแพลตฟอร์มอื่นนะ เออไม่เหมือนสีฟ้าสีเขียวนะ เออการที่จะมา หาผู้คน มาสร้างผู้คนมาสร้างผู้ติดตามมาสร้างเนี่ยไม่เหมือนกัน ในการทำธุรกิจก็ไม่เหมือนกัน เออน่าจะไปในเอ่อสีฟ้าอีกอย่างหนึ่ง สีเขียวอย่างหนึ่งสีแดงอย่างหนึ่งของเรานี่ TikTok ก็อีกแบบหนึ่ง เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ หรือจะเป็นนักธุรกิจออนไลน์ ที่จะมาใช้พื้นที่ TikTok ยังไงก็ต้องมาออกนะเออมันเป็นประตูบานแรกเลยล่ะ ท่านที่จะไปสำเร็จในธุรกิจออนไลน์ หนีไม่พ้นนะที่จะหนีพ้น นะเพราะยังไงครับ จู่จะมาออกหน้ากล้องเลยไม่ได้ มันต้องมีรายชื่อผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน จริงไม่จริงเนาะทุกท่านเนาะ เออต้องมันต้องทำความเข้าใจนะครับนะ หลังจากที่ท่านมีรายชื่อครบ หนึ่งพัน ช่วงแรกก็ต้องออกคลิปอย่างเดียวเนาะทำคลิปสั้นคลิปสิบห้าวิหนึ่งนาทีสามนาทีเดี๋ยวนี้ให้ได้สิบนาที ก็ทำคลิปไป ก็จะเอาเลือกเป็นด้านไหนอ่ะเอาสายความรู้สายบันเทิงสายอาหารสายท่องเที่ยวเยอะแยะหมดเลย เอาสักอย่างหนึ่งที่มัน ที่มันตรงจริตเรา ที่เรามีความเชี่ยวชาญตรงนั้นเอาเลือกตัวนั้นมาเลย ก็เอาแบบว่า ทำคลิปเนาะให้ได้ หนึ่งพัน แรกของผู้ติดตามจะได้มาออกไลฟ์สดด้วยกันดีไหมส่วนทักษะการเพิ่มจะเอาทำชื่อยังไงมีรุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จ ในการที่จะเพิ่มผู้ติดตามเก่งๆเยอะเลยรุ่นพี่เก่งๆเยอะท่านไปไปดูได้เลยไม่ว่าหลายๆท่านนี่เก่งมากเลย ทำบางทีทำแค่แปดสิบวันอ่ะ มีผู้ติดตามเป็นแสนก็มีนะ เออมีมันมีความรู้เยอะแยะเลยใน TikTok ถ้าอยากเรียนรู้อะไรมีเยอะมากเลยเดี๋ยวนี้นะจะ จะเอาเทคนิคเรื่องติดตามจะเอาเทคนิคในการไลฟ์สดหรือการทำคลิป ในการเอ่อ เขียนคอนเทนต์เออมีเยอะแยะ TikTok นะท่านไปเรียนได้เลยนะเรียนแล้วท่านเอาปรับมาใช้ ดีไหมเพราะว่าหลายท่านก็ไปเสพเอาวิชาต่างๆมาแล้วมาปรับใช้ตัวเอง บางท่านที่ยังไม่ถึงพันเนาะถ้าถึงพันก็เอาละทีนี้ นี่เห็นไหม TikTok เขาวางกุศโลบายดีไหม เออเขาเรียกกุศโลบายมันเป็นเรื่องมันคือกุศลบวกอุบายนี่แหละเออนะมันเป็นลักษณะเป็น เป็นกุศลทางดีไง อุบายก็คือมีการออกแบบ นะให้พวกเราเดินอย่างนี้พอได้พันแรกปุ๊บมันเหมือนการ มาสร้างทักษะเราอะ ช่วงหนึ่งพันแรกนี่ก็ผู้ติดตามก็ให้เราไปศึกษาเรื่องกฎชุมชนให้ละเอียด เอ่อก่อนที่จะมาลุยเรื่องไลฟ์อะไรจริงไหม พันแรกก็ให้เรามาความความคุ้นเคย ไปดูรุ่นพี่เขาไลฟ์สดยังไงไปดูยังไงไปฟังเอ่ออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น มันเป็น step step เป็นอนุบาลนะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น เมื่อครบ หนึ่งพัน หมายความว่าถ้ามีความเชี่ยวชาญมีความ อะไรคุ้นเคยความเข้าใจกลุ่มชุมชนแล้ว บวกกับอะไรฮะ เริ่มรู้ว่ารุ่นพี่เขาออกมาไลฟ์สดยังไงออกมาทำยังไงเริ่มมีความคุ้นเคยนี่คือการศึกษาระดับเบื้องต้นพอไปถึง หนึ่งพัน ปุ๊บทีนี้เริ่มละเริ่มจะออกมาไลฟ์ละนี่คือเป็นเห็นไหมเป็น step step TikTok เขาวางกลยุทธ์เยี่ยมไหมให้เราไปแบบไปแบบปูพื้นฐานก่อน พอถึงขึ้นระดับหนึ่งก็ไปที่หลักพัน หลักพันเสร็จแล้วก็ต้องมีเป้าหมายที่หลักหมื่น เออต้องมีผู้ติดตามหลักหมื่น เออแล้วมันจะได้สิทธิพิเศษ ในการขยายธุรกิจมากขึ้นอีกเห็นไหม เออ <laughs> พอได้หลักหมื่นไปที่หลักแสนก็มีการแบบสามารถขยายธุรกิจได้มากขึ้นอีกเห็นไหม เออจากหลักพัน หลักหมื่นหลักแสนมันมีความหมายท่านมีความหมาย เป้าหมายสูงสุดทุกท่านก็คงอยากได้หลักแสนจริงไม่จริง